สวัสดีครับพบกับช่องไม้ไม้ กลับมาอีกแล้วนะครับกับการ reaction เพลงทุกคนและครั้งนี้เรายังอยู่ในวงการ T-pop เหมือนเดิมเป็น girl group แนวหน้าของเมืองไทยเช่นกันนะครับกับ PiXXiE ผู้สาวน้อยทั้ง 3 ตน ครั้งนี้เขามาเสิร์ฟซิงเกิลใหม่ล่าสุด เราอาจจะมาช้าไปนิดหนึ่งประมาณ 2 สัปดาห์ตอนนี้วิวล้านแตกไปแล้วทุกคน Congratulations กับเด็กๆทั้ง 3 คนด้วยนะครับเป็นการเติบโต มาก ๆ เลยของ PiXXiE เริ่มเป็นที่รู้จักเริ่มมีกระแสมาก ๆ คือดีใจกับเด็ก ๆ ทั้ง 3 คนมากนะครับ ครั้งนี้เรากลับมา reaction ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ PiXXiE นะครับ กับเพลง Toxic นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่า PiXXiE จะเสิร์ฟอะไรให้พวกเรานะทุกคน เฮ้ยแบบอยากเจออะไรใหม่ ๆ คือเอางี้เราต้องพูดงี้ว่าเราได้ยินเพลงไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้มาดู MV ขอมาดู MV นะครับ ครั้งนี้ ก็ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดเป็น Super Thanks หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ มาช้าแต่มานะฝากด้วยนะครับ ฝาก เรา PiXXiE ทุกคนนะครับ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ1 ล้านแตกไปแล้วไปกันต่อ โอ้โห พิมมาเหมาะกับผมสั้นมาก
Come a little closer now.
โอ้โห
Keep it silent but you make us shout. Girl, you're toxic. ยิ่งห้ามใจไม่ไหว Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic. You know it, don't you?
ว้า
แค่ได้พบสบตารู้เลยว่า
ว โตแล้ว
วุ่นวาย
อิงอิงโตแล้ว
ก็พอรู้ว่าเธอเป็นแบบไหน
โอ้ ชุดสวย
หยุดดูไว้ห้ามใจเธอจะเร้าใจเท่าไร เล่นกับไฟร้อนไปมันไม่ด
จบ
ี
โอ้
อันตรายมากแค่
โอ
ไหน ยัง้ชวนชักชวนให้เข้า
สวยมาก
Come a little closer now. Keep it silent but you make us shout.
สวยมากทั้งสาม คน
Girl, you're toxic. ยิ่งห้ามใจไม่ไหว
โอ้ พิมมาเหมาะกับผมสั้นมาก
Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic.
ไม่ค่อยเห็นอิงโกะผมตรงนะทุกคน แต่เรารู้สึกว่าเลิศ
Don't you call me toxic, no, 'cause I'm toxic.
โอ้ นี่แหละ
Now watch me do it, watch you learn, I'm gonna teach you technique. It's up and down and up and down and now we keep it repeat.
โอ้
If you see better what to do,
โอ้ ลุคนี้เลิศเท่มากพิมมา
pick a card, pick a lock to the toxic mode.
โอ้
Have faith with the Fire with the toxic man. Wanna check the rage, come and take it babe.
โอ้ภาพดีมาก
I show you the best, you be intoxicated. รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now.
โอ้โหเสิร์ฟแบบสด
Keep inside but you make us stop.
โอ้ชุดดี มาก makeup เลิศ
Though you're toxic ยิ่งห้ามใจไม่ไหว
โอ้ยชุดดีมากชอบทั้งสามคนเลย
Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't you?
ไปอยู่ไหนมันเนี่ยกูเนี่ย โอ้ย นี่ เบรกแดนสักหนึ่ง เลิศ โอ้
รู้ว่าไม่ควรอันตรายมากแค่ไหนเย้ายวนชักชวนให้เข้าไป Come a little closer now. Keep it silent but you make us stop. Though you're toxic ยิ่งห้ามใจไม่ไหว
สวยชอบชุดนี้มาก
Come a little closer now. ไม่มีใครจำเป็นต้องรู้เรื่องราว 'Cause I'm toxic, you know it, don't you?
เลิศ ปึ้ง
'Cause we toxic, you know it, don't
ผมมาเบลสวยมากทำไงดี เลิศ เลิศ production เลิศ สะใจดีเลิศชอบเอาอีกเอาอีก เอาอีกชอบมากอะไร feel นี้ชอบมากรู้สึกว่า ลิทก็ยังเป็นลิท PiXXiE ก็ยังเป็น PiXXiE หลังๆมานี้รู้สึกว่า ลิททุ่มทุนมากๆเลยกับการถ่าย MV หนึ่งขึ้นมา รู้สึกว่า PiXXiE เติบโตขึ้นมากๆรู้สึกว่าทั้ง3คนโตเป็นสาวแบบเป็นสาวสะพรั่งอ่ะทุกคน ดีมากไม่เคยดู MV มาก่อนเลยแต่เห็นชุดแหละเห็นบางชุดที่หลุดไปตามโซเชียลต่างๆเพราะเราก็ follow น้องๆอยู่เนาะแต่รู้สึกว่า MV ดีมาก PiXXiE ก็ยังเป็น PiXXiE เสิร์ฟแม่งกี่ลุคอะประมาณ 3-4 ลุคได้รู้สึกว่าสะใจดี เราไม่เคยผิดหวังกับสไตลิสต์ PiXXiE เลยไม่ว่าจะออกงานไหนอัน ไม่ว่าจะออกงานเล็กหรืองานใหญ่อะทุกคนเรารู้สึกว่า PiXXiE แม่งทำมาตรฐานการ แต่งตัวแต่ละงานได้แบบค่อนข้างสูงเรารู้สึกว่าเป็นวงอันดับต้นๆเลยที่ แทบจะไม่มีข้อติในเรื่องชุดเลยเพราะเรารู้สึกว่า การออกงานงานหนึ่งอ่ะเป็นการให้เกียรติของผู้จัดเป็นการให้เกียรติสปอนเซอร์อ่ะเรารู้สึกว่า PiXXiE อ่ะเป็นวงหนึ่งเลยที่เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นห่วงเรื่องชุด ไม่ว่าจะขึ้นคอนเสิร์ตเล็กหรือคอนเสิร์ตใหญ่ PiXXiE ทำถึงมาตลอดและทำให้เราว้าวตลอดในการแต่งตัวของเขา กับ music นี้เช่นกันทุกคนกับเสิร์ฟให้เราประมาณ 3-4 ลุคเรารู้สึกว่าเราไม่ติดสักลุคเลยและเราชอบพิเศษด้วยกับลุค เสื้อเขียวทั้ง 3 คนเนาะแล้วก็เป็นกางเกง เรารู้สึกว่า feel ประมาณเนี่ย PiXXiE กำลังเลิศกำลังดี แล้วก็ทั้ง 3 คนโตเป็นสาวมากๆแล้วพิมพ์มาเหมาะกับผมสั้นมาก อยากให้ไว้ทรงนี้นานๆเนาะอยากไปเจอที่ stage รู้สึกว่ามันน่าจะน่ารักมากๆ ส่วนมาเบลไม่ต้องพูดถึงแล้ว สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ สายตาพิฆาตผมปีศาจอยู่แล้วทุกคนคือดีมากๆ ส่วนอิงโกะ เรา แอบเซอร์ไพรส์เพราะเรารู้สึกว่าส่วนใหญ่อิงโกะไม่ค่อยจะทำไดตรงเนอะทุกคนแต่ครั้งนี้เราเห็นลุคไดตรงของอิงโกะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอิงโกะโตเป็นสาวจริง ๆ แล้ว แล้วลุคไดตรงคือแบบแซ่บอะ เป็นลุคที่แซ่บมากๆเลยอยากเห็นอิงโกะด้วยตาเนื้อในไดตรงเนาะทุกคนรู้สึกว่าเห็นแล้วก็น่ารักมากๆเลยทั้ง 3 คน ชอบมากเพลงเป็นเพลง feel แนวแนวช้าแต่ก็มี beat เต้น feel แบบ เออยังมี movement เนาะในการเต้นแล้วก็น่าจะเป็นไวรัลไปแหละใน TikTok ต้องไปดูกันนะทุกคนก็ ปกติของลิศอยู่แล้ว เพราะลิศทำเพลงออกมาก็ต้องทำให้เป็นที่รู้จักเป็นเพลงไทยที่เข้าใจง่ายเนอะเพราะเรา จากที่เราติดตามผลงานลิศไม่ว่าจะเป็นวงไหนของลิศอะลิศจะทำเพลงออกมาที่มันสื่อสารแบบเข้าใจไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องมีคำอะไรมากมาย รู้สึกว่ามีท่ามีท่อน mass แค่นั้นก็จบแหละ รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มาก ๆ เลยกับ Lit Entertainment และ PiXXiE ก็ยังทำได้ดีอ่ะทุกคนรู้สึกว่าชอบมาก นี่ร้านแตกไปละ โคตรจะเสิร์ฟอ่ะทุกคน ดีใจมาก ๆ รู้สึกว่าทั้ง 3 คนมีcharisma มาก มี อยากให้ mass ไปกว่านี้มาก ๆ เลย PiXXiE ทั้ง 3 คน มีหลายเพลงที่คนยังไม่รู้จักก็กลับไปย้อนดูได้นะ PiXXiE มีเพลงออกมาให้เราฟังแบบหลากหลายมากหลังๆมานี้นี่ก็กลับไปฟังเพลงเก่าๆของ PiXXiE เยอะมาก เพราะเรารู้สึกว่า เออเป็นวงที่เราไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ตอนน้องเดบิวต์เนอะเราเพิ่งเริ่มมาติดตาม เรารู้สึกว่า เขามี potential ในการเป็นศิลปินมากและเขาเติบโตไปในทุกๆ ปีจริง ๆ อย่างที่เราเห็น คือหวังว่าเร็วๆนี้จะได้ไปเจอ PiXXiE ที่ Impact Arena นะทุกคน คือแบบเมื่อตอนที่เราไปคอนแรกเรารู้สึกว่าประทับใจกับ PiXXiE ทุกโชว์ ทุกชุด มาก ๆ เลยไม่อ่อม แบบไม่อ่อมจริง ๆ ทุกคนรู้สึกว่าเลิศมาก ก็เลยแบบว่าอยากไปที่สเกลที่มันใหญ่ขึ้นจริง ๆ กับ PiXXiE ก็หวังว่าจะได้เจอเร็วๆนี้นะครับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปตาม เสพได้ไปปั่นวิวไปคอมเมนต์พูดคุยไปเล่น challenge ต่างๆของเพลงใหม่ PiXXiE นะครับกับ Toxic นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้มีผิดพลาดไปประการไหนนะครับก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ